จะมาเอาวันนั้นวันนี้ไม่ได้เพราะผมไม่ผมไม่ได้เป็นคนพูดเรื่องวันที่สิบวันวันที่สิบนี่ ผมคิดว่ามันเริ่มเริ่มมาจากทางผู้ว่าสระแก้วได้พยายามจะ ตั้งเป็นไทม์ไลน์หรืออะไรมากกว่าแต่ว่าอย่างที่เรียนครับบางทีปฏิบัติในเรื่องนี้เราต้องดู หลายๆมิติ
คนคงได้ฟังนายกอนุทินนะครับพูดถึงมาตรการ deadline วันที่สิบ ฟังแล้วคิดเห็นเป็นยังไงบ้างนะครับคุณคิดว่า เอาพูดอย่างนี้ดีกว่าถ้าสมมุติว่าเป็นนายกอิงผมเทียบให้เห็นชัดๆเลย ถ้านายกอิงไปบอกว่าวันที่สิบดิฉันไม่ได้พูด คุณจะไปผลักดันเขาก่อนไม่ได้นะครับก็เหมือนกับบอกว่าเฮ้ยเขมรคุณเอาคนคุณไปเอาคนของคุณเข้าไปเขตของคุณแล้วก็ไปสร้างที่พงที่พักให้เรียบร้อย ในส่วนของไทยเองจะไปผลักดันเขาเลยก่อนก็ไม่ได้มันต้องมีการเจรจาโน่นนี่ทุกคนไปฟังคลิปแล้วกันนะครับไปฟังคลิปเอา ก่อนหน้านี้ช่วงที่นายกอิงอยู่กับแม่ทัพภาคสองเนี่ยโอ้ดูเดือดเลือดพล่าน นะครับรัฐบาลกับกองทัพไปคนละทิศละทางรัฐบาลคุมกองทัพไม่ได้ รัฐบาลบริหารจัดการไม่ได้ จะโน่นนี่เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะครับ วันนี้คุณฟังนายก คุณฟังนายกหนูพูดแล้วคุณคิดว่าไงคุณเห็นสื่อ วิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์บ้างไหมคุณเห็นนักวิจารณ์การเมืองวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้บ้างไหม ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะพอเปลี่ยนรัฐบาล แนวทางของสื่อแนวทางของนักวิจารณ์เปลี่ยนไปซึ่งผมก็ไม่ได้แปลกใจแต่อยากจะชี้ให้เห็นชัดๆว่า สิ่งที่นายกหนูพูดเนี่ย ไม่เคยได้ยินจากปากของนายกอิงอย่างแน่นอนในลักษณะแบบนี้ ในการบริหารราชการแผ่นดินมาปีกว่ากับการขัดแย้งกับกัมพูชา ทุกคนคิดเห็นยังไงเมื่อได้ฟังนายกหนูพูด ว่า deadline นี้มันมาจากผู้ว่าสระแก้วตัวนายกไม่ได้พูด แล้วคุณคิดว่าเขาทำงานสอดคล้องกันเหรอแล้วคุณคิดว่าเขาทำงานไปคนละทิศละทางไหมแล้วคุณคิดว่า นายกกับกองทัพ เข้ากันได้ไหม แล้วคำที่นายกบอกให้อำนาจทั้งหมดแต่วันนี้เหมือนก็จะบอกว่าผมไม่ได้พูด เป็นหน้างานเป็นคนสั่งการ คือคือคือผมไม่รู้เราไม่ได้อยู่ในช่วงการปะทะรุนแรงเหมือนนายก อิง คือตอนนี้ ผมแค่สงสัยว่าเสียงวิพากษ์วิจารณ์หายไปไหนหมด